เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจากคุณพงศักดิ์นะครับอาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปที่
ยินดีครับ
ประสบการณ์มากมายมหาศาลเราจะมาพูดคุยกันในช่วงถัดไปครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรากลับมาครับ
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมันคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พอสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมันคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
คุณกำลังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับกับผมปริญญาศรีสุคนธ์แล้วก็อุดมเดชเกตแก้ววันนี้มีแขกพิเศษนะครับซึ่งคุณพงศักดิ์มาอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าและการดำริในการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งมีความผูกพันแล้วก็ก่อรูปมาจนกระทั่งผมเชื่อว่าตามกำหนดการในปี 2556 นี้เสร็จตามนั้นและท่านที่ต้องการมีส่วนร่วมในสิ่งที่จะเป็นประวัติศาสตร์ต่อไปยังลูกหลานนะครับก็สามารถติดต่อหรือดูรายละเอียดต่างๆได้
สา มารถไปชมได้ที่โรงพยาบาลเลยครับ
ใช่
ครับ
ตอนนี้ท่านผู้อำนวยการได้เตรียมเป็นนิทรรศการเล็กๆ
รู้สึก
ครับ
นะครับ
ว่ามีโมเดลใช่ไหมครับเป็น
ครับคุณปริญญาคุณดมเดชแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับไปดูได้เลยมีโมเดลหุ่นจำลองท่านไปยืนปุ๊บเนี่ยท่านนั้นไม่ไปนะฮะ
ครับ
ท่านจะไม่รู้นึกไม่ออกหรอกฮะ
นึกไม่ออก อืม
แต่ถ้าท่านไปที่โรงพยาบาลตอนนี้ท่านไปชั้นหนึ่งอาคารพระพิฆเนศวรเนี่ย
ครับ
ท่านไปยืนดู landscape เลย
ครับ
เขาทำหุ่นจำลองเล็กๆองค์ปั้นอยู่ตรงไหนรอบๆมีอะไรมีต้นไม้มีอะไรทำหุ่นจำลองหมด
ครับ อืม
แล้วมีองค์จำลองพระองค์ท่านด้วย
ครับ
ไปไม่บริจาคตังค์ไม่เป็นไรไปกราบสักการะเพื่อความสิริมงคลชีวิตและยิ่งตอนนี้ตรุษจีนด้วยเรียนเชิญนะฮะได้ไหมครับท่านครับ
เป็นมงคล ครับ <laughs> ใช่ฮะใช่
เรามีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์พ่อหลวงคนเมืองเพชรเนี่ยบางคนยังนึกภาพพระฉายาลักษณ์ไม่ออกอ่ะ
อืม ครับครับ
พอดีเราได้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์
ครับ
รูปเสด็จครองราชย์มาไว้แล้วก็มีพระองค์รูปจำลองด้วย
ครับ
ครับ
ไปกราบไหว้ฮะพาลูกหลานพาครอบครัวไปกราบไหว้ณโรงพยาบาล
ครับ สอนลูกหลาน
แล้วก็ไปดูครับ
นะฮะ
ก็เป็นความบรรจงประณีตแล้วไปดูว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องไปบริจาคอย่างเดียว
สิ่งตรงนี้เป็นสิ่งเพียงเสี้ยวเดียวของงานคุณพงศักดิ์ในช่วงท้ายนี่อยากจะถามนิดหน่อยครับ
ผมฝันอยากจะเห็นว่าในอนาคตถ้าพระบรมราชานุสาวรีย์เสร็จอาจจะมีนิทรรศการพระองค์ท่าน
เยอะไหม <laughs> ครับ อ่า
ใครจะไปรู้ว่าลูกหลานเมืองเพชรเนี่ยเกี่ยวพันเชื่อมโยงยังไง
ครับ ครับ
อาจจะมีวันเด็กพาเด็กมาทำกิจกรรมที่ลานพระบรมรูป
นั่น อย่างนั้นเลย ครับ
หรือจะมีการเดินทอดน่องเมืองเพชรผ่านรัชกาลที่
ครับ
4หรือจะพาฝรั่งมังค่าหรือคนต่างประเทศมาท่องเที่ยวก็ได้
ตามรอยพ่อรัชกาลที่ 4
ตามรอยพ่อหลวงเมืองเพชรรัชกาลที่4ใช่ไหมครับมาสักการะอีกหน่อยก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ได้ใครจะไปรู้
ครับ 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 เพราะจริงๆตรงนี้เองเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะฮะ
นะฮะ อยากให้เป็นอย่างนั้นครับมีความตั้งใจมากๆแล้วก็อาจารย์สันฐานก็ได้หารืออยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะครับ
ครับผม ครับผมตรงนี้เองนะครับก็คงฝากเรื่องตรงนี้ไว้สำหรับทุกท่านเป็นเรื่องที่คนเพชรบุรีจะได้มามีส่วนร่วมตรงนี้เอง
อืม
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับมาที่คุณพงศักดิ์ผมประทับใจอาจารย์สันฐานสอนผมกับคุณอุดมเดชตลอดว่าดูอย่างคุณ พงศักดิ์นะครับบริหาร
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบพระคุณอย่างสูง
เวลายังไงเยอะแยะมากมายทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ครับ
จริงๆแล้ว ก็ต้องเรียนว่า
ครับ
เราเกิดจากเมืองเพชร
ครับ
เราก็ต้องคิดว่าเราจะให้อะไรกับเมืองเพชร
ครับ
ผมเป็นนักธุรกิจที่ทำแล้วไม่ได้คิดถึงตัวเองมากนะผมเป็นการให้กับไปสังคม
ครับ ครับ
ธุรกิจผมคือการทอง
ครับ
หน้าโรงหนังเพชรบุรีรามา
ครับ
นะครับการทองแว่นตานาฬิกาก็ทำมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็ต้องกราบขอบคุณชาวเมืองเพชรที่กรุณาผมกับครอบครัว
ครับ
ผมได้มาผมก็คืนให้สังคมเพียงแต่ว่าฐานคิดของผมหรือประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ย
ครับ
ได้รับการสนับสนุน
ครับ
จากคนเมืองเพชรและคนเมืองไทย
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้ผมในเมืองเพชรผมได้รับเกียรติ ให้ทำงานเป็นประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีมา2สมัย
ครับ
ตั้งแต่ปี 2552 นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้วาระที่2แล้วก็ผมได้รับการโปรดเกล้าเป็นผู้พิพากษาสมทบที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรี 10
ครับ
ครับ
ปีมาละ
ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับเกียรติจากเพื่อนๆคณะผู้พิพากษาสมทบ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานผู้พิพากษาสมทบ
ครับ
เป็นระยะเวลา6ปีมาละ
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการช่วยเหลือสงเคราะห์เด็กเยาวชนที่กระทำความผิดแก้ไขเขาเป็นคนดี
ครับ
เป็นคนใหม่ของสังคมนะครับ
ภาพนี้ก็คือภาพหนึ่งที่เราจะคุ้นแต่อีกภาพใหญ่
อันนี้ ครับ แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือว่าผมก็เป็นตัวแทนของสมาชิกสโมสรไลออนในประเทศไทยซึ่งเป็นองค์กรการกุศลเนี่ยที่มีอยู่ทั่วโลก
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ผมก็ทำงานของสโมสรไลออนมา18ปีนะฮะตั้งแต่สมัยก่อนนู้นท่านอาจารย์สันฐานมาสัมภาษณ์รายการนี้ยังเป็นนายกสโมสร
ครับ
สมัยสวทสร้างเสร็จใหม่ๆ 2540 2541 ผมใช้เวลาประมาณ16ปีฮะในการไต่เต้าไปดำรงตำแหน่งระดับโลก
ครับ ครับ อืม
ปัจจุบันนี้ผมเป็นตัวแทนที่เรียกว่าผู้อำนวยการไลออนสากลก็คือว่าเป็นตัวแทนคนไทยซึ่ง8ปีจะมีคนหนึ่งต้องได้รับการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
จากสมาชิกไลออน 8,000 คนทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ไปแข่งในระดับเอเชีย 17 ประเทศ
อืม
อืม
แข่งเสร็จผมต้องไปโหวตในระดับโลกของ 1,350,000 คนไปเป็นตัวแทน1ประเทศจาก
ครับ ครับ ครับ
17 คนที่เลือกจาก200 ประเทศ
อืม
ตอนนี้ผมก็ไปนั่งอยู่ใน Board of Director ของ Lions Club International
ครับ
หรือเป็นผู้อำนวยการของสมาคมใหญ่ไลออนสากล
อืม
อืม
ผมจึงต้องเดินทางไปทั่วโลก
อ๋อช่วง
ซึ่ง
ทุกวัน
นี้นะฮะ
บทบาทหน้าที่จะเป็นยังไงครับผม
ผมมีหน้าที่เป็นกรรมการผู้อำนวยการ1ใน17คนที่มาจากทั่วโลก
ครับ
แล้วก็ผมประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่โอ๊คบรูคส์อิลลินอยส์
อืม
รัฐ
อเมริกา
ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
ผมต้องเดินทางเกือบทุกเดือนนะครับผมรับตำแหน่งเมื่อ1
ครับ
กรกฎาคม 2554 ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปนั่งบริหารในบอร์ด 17 คนทั่วโลก ซึ่งจะพูดกันถึงเรื่องการกุศลล้วนๆ
ครับ
อืม
ครับ
การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมล้วนๆ แต่ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ทั่วโลก
แต่เป็นการช่วยเหลือเด็กเยาวชนคนพิการ
อืม
บาตภัยน้ำท่วมอุทกภัยแผ่นดินไหวทั่วโลก
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งจะต้องไปช่วยหาทุนบริหารทุน แล้วก็ไปตรวจเยี่ยมโครงการ เช่นสึนามิที่ญี่ปุ่น ผมก็เพิ่งไปกลับมา
เป็นไงบ้างฮะภาพตรงนี้
โอ้เขาก็ต้องยอมรับคนญี่ปุ่นนี่ฟื้นตัวเร็ว เพราะว่าเขามีจิตสำนึกรักชาติมากๆ
อืม
เขามีความอดทน แล้วก็มีระเบียบวินัย
อืม
ตอนนี้ญี่ปุ่นฟื้นแล้วฮะ
ฟื้นเร็ว
อุทกภัยเมืองไทยก็ได้รับงบประมาณมาประมาณ 2 ล้าน แล้วก็เป็นตัวแทนหลาย ๆ ประเทศเช่นเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน หาเงินมาช่วยเมืองไทยขณะนี้มีโครงการระยะยาว
ครับ
ซึ่งต่างประเทศจะให้มา10 กว่าล้านมาช่วยซ่อมแซมโรงเรียน
ครับ
ที่ถูกอุทกภัยในปีนี้จะเริ่มทำเดือนหน้าเป็นต้นไป
อืม
จะมาช่วยในเขตกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงนี่ก็เป็นสะพานบุญเชื่อมมา
ครับครับ
หรือแม้แต่พายุถล่มที่สหรัฐหรือ
ที่
วาตภัย
ครั้งหนักเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ
ต่างๆเนี่ยฮะ ก็มีโอกาสไปตรวจเยี่ยม แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยทางกรรมการไลออนโลกเขาก็จะให้เราไปประชุม
อืม ครับ
ซึ่งเวลาเราลงจากสนามบินแล้วไปประชุมกรรมการอำนวยการและโลกนี่ก็จะมีธงไทยติดอยู่ทุกที่ที่เราไป
ครับ
ก็ถือว่าผมเป็นผู้รับใช้จากประเทศไทย
ครับ
อืม
ที่ไปอยู่บงองค์กรการกุศลที่มีสมาชิกมากที่สุดในโลกนะครับก็รู้สึกดีใจเราเป็นคนบ้านนอกคนหนึ่งคุณปัญญาคุณอุดมเดชท่านผู้ฟัง
ครับผม ครับ
ก็เติบโตจากเพชรบุรี นะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดมุ่งหวังอะไรมาก นอกจากว่าทำงานเพื่อประสบการณ์ชีวิต
อืม ครับ
บังเอิญเส้นทางมันไปสู่เรื่องการกุศลเรื่องของสังคมสงเคราะห์ แล้วก็บังเอิญว่า เขาให้เกียรติเป็นผู้นำก็เลยต้องพัฒนาตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราไปทำในฐานะคนไทยด้วยก็ยังต้องเดินทางไปนี่ก็ไปมาหลายประเทศฟิลิปปินส์ฮ่องกงสิงคโปร์ไต้หวัน
ครับ
กำลังจะไปฝรั่งเศส แล้วก็เพิ่งกลับจากเกาหลี
แต่
ครับผม
หลายประเทศแต่ที่ผมทราบ
อเมริกา
มองยัง
เนี่ยคือเป็นทุนส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ
ทุนส่วนตัว
ก็ต้องใช้ทุนส่วนตัวครับ <laughs> ก็จะออกให้เราบางส่วนนะแต่สิ่งที่เราไปก็คือเราต้องไปทุนส่วนตัวซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่มีเพื่อนทั่วโลก
ครับ
เป็นตำแหน่งที่ต้องเจอผู้นำทั่วโลก
ครับ
นะครับ ผมก็คิดว่าผมก็เป็นภาคประชาสังคม เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับ ที่ได้รับการเกื้อหนุนจากทุกท่าน
ครับ
แล้วมาทุกวันนี้ก็คิดว่าเราไปเก็บเกี่ยวเอาความรู้มาลงที่เมืองเพชร
กว่า 10 ปีที่เป็นนักธุรกิจแล้วก็ผันตัวมาทำงานเพื่อสังคมเนี่ยคิดว่าได้รับอะไรจากตรงนี้บ้างครับผม
อืม
เราเรื่องที่หนึ่งก็คือเรามีเพื่อนทั่วประเทศ เรามีเพื่อนทั่วโลก แล้วก็เพื่อนเราเป็นผู้นำด้วย เช่น เรามีหมอ ที่เรารู้จักมาเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลได้เช่นเรามีหมอเก่งๆอยู่ที่ไต้หวัน
ครับ
อยู่ที่เกาหลีอยู่ที่อเมริกา
อ๋อ
อืม
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเชื่อมโยงกับการพัฒนาโรงพยาบาลได้
ครับ
เรามีเพื่อนที่เป็นด็อกเตอร์ทางการศึกษา
ครับ
อยู่ในฝรั่งเศส อยู่ในออสเตรเลีย อยู่ในอเมริกา
ครับ
อยู่ในไต้หวัน
ครับ
ก็สามารถเชื่อมโยงกับงานของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีได้
อืม
ครับ
เรามีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่ในหลายภูมิภาคทั่วโลก
ครับ
เราสามารถเชื่อมโยงกับเพื่อนๆเราที่ทำธุรกิจได้
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งกำไรชีวิตนะฮะ
อืม
ครับตอนนี้มีข้อสงสัยแล้วล่ะครับสอน การใช้ชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับบริหารเวลายังไงโอ้โหงานเยอะจริง
ไม่ได้ครับ ก็จริงๆก็เวลามีเท่ากัน
ๆครับผม
คนเราท่านจะรวยจะจนท่านมี24ชั่วโมงนะ
ครับ
อืม
แล้วผมจริงขายนาฬิกาเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า ซื้อนาฬิกาท่านจะซื้อเรือนกี่หมื่นกี่แสนกี่พันกี่ร้อยก็ได้แต่ท่านซื้อเวลาไม่ได้หรอกจริงไหมครับ
ผ่านแล้วผ่านเลย
อืม
เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่า
ครับ
เมื่อวานนี้เวลาคือโอกาสท่านไม่ใช้เวลาให้มีโอกาสสูงสุดท่านก็หมดเวลาแล้ว
อืม
ผมบริหารเวลาอย่างนี้นะครับผมคิดว่า1เวลามีค่า2ท่านต้องเป็นเจ้าของเวลาไม่ใช่เวลาเป็นเจ้าของตัวท่าน
ครับ ครับ ครับ
อืม
ท่านต้องบังคับเวลาให้ได้โดยบริหารเวลาผมเป็นคนที่กำหนดเวลาล่วงหน้าเป็นเดือนนะ
ครับ
แล้วก็ผมทำตารางของผมทุกอาทิตย์
อืม
แล้วก็ผมบังคับตัวเองให้ทำตามแผนงานที่ผมลงในเวลาของผม
อืม
ครับผมถึงสามารถทำงานหลายๆองค์กรได้ในเวลาเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วก็โชคดีที่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้ขับรถเองมีคนขับรถ แล้วก็ธุรกิจทุกอย่างก็มีภรรยาน้องๆดูแล
ครับ
ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองเพชรที่กรุณาผมกรุณาครอบครัวผม
ครับ
นะฮะทำให้ผมมีวันนี้ ชีวิตผมลำบากมาตั้งแต่ช่วงเด็ก
ครับ
ทุกวันนี้ผมก็เลยพยายามช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีโอกาส
อืม
เวลาของผมมีจำกัดเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องแบ่งเวลาแล้วก็บังคับตัวเองต้องมีวินัย
ครับ
หนึ่งต้องมีวินัย
อืม
สองต้องใช้เวลาเป็น
อืม
สามต้องมีแรงดลใจทุกวันตื่นเช้ามาอย่าดูถูกตัวเอง
ครับ
ตื่นเช้ามาให้ถามตัวเองว่าเราจะให้อะไรกับคนอื่น
อืม
แล้วทำงานให้กับคนอื่นอย่าลืมครอบครัว
อืม ครับ
อย่าลืมตัวเอง
คือทำทุกอืมนี่
ตรงนี้เอง ตรงนี้เองที่อยากจะถามต่อ
สุขภาพมันจะแข็งแรง
ใช่ฮะหนึ่งเรื่องสุขภาพทำไงดูแลครอบครัว
คือ ครับ
ครอบครัวยังไง
ทำยังไง
คือสำคัญคือหนึ่งว่าเวลาที่อยู่ครอบครัวเวลาที่อยู่กับลูกเนี่ยน้อยแต่ต้องมีคุณภาพ
ครับ อืม
ปริมาณกับคุณภาพเนี่ยบางคนใช้เป็นบางคนใช้ไม่เป็น
ครับ
อยู่กับลูกชั่วโมงหนึ่งกับอยู่กับลูก10ชั่วโมงอะชั่วโมงนึงมีค่ามากกว่า10ชั่วโมงอะ
ครับ
เวลาผมกลับมาที่เพชรบุรีสิ่งสำคัญก็คือเย็นถ้าไม่ออกไปงานขององค์กรก็จะต้องอยู่กับภรรยาอยู่กับลูก
ครับ
เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขาและสิ่งที่เราได้จากสังคมไม่ว่าระดับโลกหรือระดับประเทศหรือระดับท้องถิ่นเอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
อืม
มาถ่ายทอด
ผม ครับผมโชคดีฮะลูกผมก็ สอบเข้าแพทย์ได้
นี่ไง
ครับอืม
ที่สถานที่
เป็นบุญกุศล
สอบได้ที่ไหนฮะ
สอบได้แพทยศาสตร์มหิดลฮะ
ครับ
แล้วก็เขาจะอยู่ในโครงการของการผลิตแพทย์เพื่อชนบทเขาจบพรมมามัธยมศึกษาปีที่
ครับ ครับ
6อีกไม่กี่วันจะทำสัญญากับทางสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
อืม
ต้องกราบพระคุณครูบาอาจารย์โรงเรียนพรหมานุสรณ์ที่กรุณาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกชายผมนะครับ
ฮะ ครับ
ครับ
โอ้อันนี้ยินดีฮะ
เป็นอานิสงส์ฮะอาจจะเป็นเพราะผมก็พยายาม
ครับผม
อะไรล่ะครับผลักดันพูดคุยเกี่ยวเรื่องการแพทย์แล้วก็มาเชื่อมกับโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
ฮะ ครับผม
นะฮะช่วง 3-4 ปีที่เป็นประธานก็พูดคุยก็ฟังจิตสำนึกหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยรักษาสังคม
อ่า ครับ
นะฮะผมจบปริญญาโทที่จุฬา
ครับ
รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ผมก็มาบริการสังคม
ครับ ครับ
ผมก็อยากให้ลูกผมบริการคน
อืม
ครับ
ก็ให้เขาเรียนสายวิทยาศาสตร์แล้วก็ทุกวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จผมก็ดีใจนะฮะ
ครับ ก็คือตรงนี้เองสิ่งที่คุณพ่อถ่ายทอดให้ลูก
ครับ
แล้วลูกก็นับว่าเป็นโชคดีนะฮะสำหรับผู้ปกครองนะครับดูที่คุณพงศักดิ์ได้พูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเวลามีคุณค่านะ
ผม มีคนหลายๆคนถามผมว่าไปทำงานให้คนอื่นๆเนี่ยแล้วครอบครัวเป็นยังไง
ครับ อ่า
บุตรธิดาเป็นยังไง
ครับ
ผมพยายามใช้เวลาเป็นประโยชน์นะนี่ก็เป็นคำตอบอันหนึ่งที่จะตอบให้กับคนอื่นฟังว่าเราไปทำให้กับลูกคนอื่น
ครับ ครับ
ช่วยลูกคนอื่นแต่ลูกเราเราต้องไม่ลืม
นี่
นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ผมได้วิธีคิดเยอะคุณปริญญาคุณอุดมเดชท่านผู้ฟัง
ครับครับ
วิธีคิดของคนโลกตะวันออกตะวันตกมันได้มากมายฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องกราบเรียนว่าทุกองค์กรขอบพระคุณมากๆที่เชื่อถือผมแล้วก็ให้ผมเป็นผู้บริหารที่สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับ ผืนแผ่นดินเกิดเราได้
ครับผมอันนี้ในช่วงท้ายของรายการมีอะไรที่จะฝากให้คุณผู้ฟังหรือว่าเชิญชวนอย่างไรสักนิดหนึ่งฮะสั้นๆครับ
ก็ท้ายที่สุดนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชร
ครับ
สวท.เพชรบุรีกับผมเนี่ยผูกพันกันมากคุณปริญญา
ให้เกียรติรายการเราเยอะด้วย
ท่านพระครูโสพลพัฒนกิจ
นะฮะ ครับ
หลวงพ่อเวลาไปกราบนมัสการจะพูดบ่อยๆว่าเนี่ยพงศักดิ์เนี่ยรักมากเพราะว่าช่วยคิดเรื่องปูนปั้นทางเข้าสวท
<laughs> ครับ
15 ปีที่แล้ว16 ปีที่แล้วผมเป็นคน
ครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดว่าให้สร้างปูนปั้นหน้าสวท
ครับ
ทุกวันนี้ยังโดดเด่น
ยังเห็นอยู่
ครับผม
เพราะผมไม่อยากให้เป็นสวทที่แห้งๆมีสนามหญ้าต้องการมีเอกลักษณ์เมืองเพช
ครับ ครับ
รผมอยากจะกราบเรียนว่าจริงๆแล้วผมผูกพันกับสวทนะครับเพียงแต่เวลาที่ผ่านมาไม่มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
ผมคงต้องศึกษาประสบการณ์อีกมากแล้วก็ต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านว่า ท่านต้องสร้างพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้
ครับ
ฝรั่งเขาบอก building a better tomorrow
อืม
ผ่านมาแล้วมันผ่านเลย
ครับ
ก็ขอให้สร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้ทั้งตัวท่านครอบครัวท่านหน้าที่การงานท่านแล้วก็องค์กรของท่านด้วย
ครับ ครับ ครับ
และในโอกาสปีใหม่ตรุษจีนคนไทยเชื้อสายจีนเหมือนผมที่ฟังรายการนี้อยู่
ครับ
ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับก็อยาก
ครับ
จะขอบพระคุณที่เกื้อหนุนครอบครัวเกศสวัสดิวงศ์แล้วก็กรุณาผมพงศักดิ์เกศสวัสดิวงศ์มาตลอด
ครับ
ขอบคุณรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรขอบคุณคุณวิญญาคุณอุดมเดชไปยังอาจารย์สันฐานด้วยนะขออวยพรภาษาจีนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
สิงเจียอยู่สิงนิวัฒชัย 恭喜发财，万事如意，身体健康，国家多堂，谢谢。
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้เรา3คนกลับลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับผม